หนี หนีไปไหน
สวัสดีครับผม นะครับพบกับ ไตเติ้ล Channel นะครับ นะครับ วันนี้นะครับ
เล่นมันนะ
มาแบ่งอ่าเปิดแบ่งเปิดแบ่ง นะครับ แม่ลูกนะครับ ผม อ่าไปนู่นเลยไป นะ ไตเติ้ลออกมานะครับ
ขึ้นไป
เปิดแบ่งแม่ลูกนะครับลูกแรกนะลูกแรกนะครับ
พูดอย่าพูด
เป็นควาย อ่าอุทัย อุทัยร้อยนะครับ อุทัยร้อยอุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะไปควายโยนน้ำให้นะ
ผม ถ้าเผื่อท่านไหนสนใจกำลังกำลังมองหานะครับ ควาย นะครับ เอาไป กินหญ้าอ่อนๆนะครับ ที่บ้านนะครับ เป็นลูกเป็นเพศผู้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน สวัสดีครับผม นะครับ วันนี้มีควายนะครับ แม่ลูกมาเปิดราคานะครับ นะครับ สวัสดีนะครับ พี่เพื่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มารับชมนะครับ ช่องไตเติ้ล Channel นะครับ วันนี้นะครับ ทางช่องเรานะครับ มีควายแม่ลูกนะครับ ลูกเพศผู้ นะครับ เอามาเปิดราคากันนะครับ ควายยังขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับ ผมแต่ว่าส่วนสูงนะครับกระดูกโครงสร้างดีนะครับ เป็นควายอุทัย นะครับ เป็นควายอุทัยเดี๋ยวให้มองภาพรวมนะครับ ผม กินหญ้าดีมาก นะครับ กินหญ้าดีมาก ท่านไหนนะครับ มีทุ่งนานะครับ มีทุ่งหญ้าก็เอาไป ปล่อยนะครับ กินเลี้ยงกินแบบธรรมชาตินะครับ ผม ได้สบายๆเลยเป็นควายไร่ทุ่งของอุทัยธานีนะครับ น้ำนมดีนะครับ นมมีสี่เต้า ควายนะครับ ยังท้องว่างนะครับ ผม ควายยังท้องว่าง ควายยังท้องว่าง เนี่ยให้นมดีนะครับ เดี๋ยว เราค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูลูกเขานะครับ แต่ให้ดูนะครับ ส่วนของแม่เขาก่อนนะครับ ผม ราคาไม่แพงนะครับ เปิดราคาเบาๆนะครับ แม่นี้ นะครับ เป็นควายอุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นควายไร่ทุ่งเลยนะครับ อ่า กินหญ้ากินหญ้าดีมากเลยนะครับ อัตลักษณ์นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่ นะครับ เขาอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอ่ะ สร้อยลุก นี่ นะครับ แก้มจ้ำ แล้วส่วนตาก็มีนะครับ ติดมานิดนึงนะครับ ผมแต่ว่ามีนะครับ รับประกันว่าตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ให้ลูก ให้ลูกใช้ได้นะครับ ผมแล้วก็มีอ่องสองอ่องนะครับ ผมแล้วก็จะมี กำไลข้อเท้านะครับสี่เท้านะครับ ผม แล้วก็เล็บตีนนะครับ เล็บ ถือว่าเล็บเป็นกะลามะพร้าวเล็บม้านะครับ ผมเล็บสวยมาก แล้วเป็นควายที่เชื่องนะครับท่านไหนที่ซื้อไปนะรับรับประกันความเชื่อง นะครับ ลูกเมียสามารถเลี้ยงได้นะแม่นี้นะนะครับ ผมเชื่องมาก อ่ะน้องตี้จับจับจับอ่า อ่าได้ไหม เด็กสามารถจับได้เลี้ยงได้นะครับ ผมไม่ดุนะครับ ซื้อควายนะครับ ต้องซื้อควายที่เชื่อง นะครับ แล้วก็ต้องกินเก่งนะครับ ไม่เลือกหญ้านะครับหญ้าทุกชนิดกินได้หมดเลย เนี่ ประมาณนี้มาดูส่วนลูกเขา ลูกนะครับเขานะครับดอกเขาใหญ่ๆนะครับแต่ว่าไม่ทราบพ่อนะครับผมเพราะว่าไปซื้อมานะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นควายชาวบ้านนะครับผม อ่าเหลืองสวยๆนะครับผมเหลืองอุยหุย นะเป็นเพศผู้นะครับอายุนะครับสองเดือน นะครับกับอีกกับอีกสิบห้าวันนะครับผมส่วนแม่นะครับแม่ท้องว่างนะครับท่านไหนที่ มีพ่อพันธุ์ดีๆนะครับหรือว่าหาพ่อพันธุ์นะครับผสมน้ำเชื้อนะครับก็ก็หาหาพ่อพันธุ์มาใส่เอานะครับผมเนี่ยหา พ่อพันธุ์ระดับประเทศนะครับสามารถใส่ได้นะครับความสูง ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกนะนะครับ อ่ารับประกันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ร้อย ร้อยสามสิบเก้านะตีไว้นะครับผม อ่าเปิดราคาที่ ห้าหมื่นห้าพันนะครับ เปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้าพันก็พอนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับชาวเกษตรกรนะครับราคารากหญ้านะครับถ้าอยากจะเอาสาย ควายพันธุ์อุทัยแท้นะครับเอาไป เลี้ยงนะครับทำสายพันธุ์นะครับก็แนะนำแม่นี้นะครับแม่นี้เป็นแม่ที่ กระดูกโครงสร้างดีอัตลักษณ์นะครับเป็นควายไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นควายอุทัยแท้ นะครับเนื้อหนังกำลังมานะครับ เนื้อหนังกำลังมานะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกแล้วกันนะครับผมรับประกันให้หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ที่จริงนะครับวัด ใหม่ล่าสุดก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมบวกลบบวกลบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบนะครับราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ท่านไหนสนใจนะครับโทรเข้ามาหรือ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับไตเติ้ลชาแนลนะครับผมสวัสดีครับ